เวลาที่เราเรียนบัญชีกันนะฮะมักจะพูดเรื่องนี้กันบ่อยมากเราเรียกว่าสมการบัญชี คุณเชื่อไหมเวลาที่ผมเรียนบัญชีในมหาลัยจนจบ ด้วยเกรดเฉลี่ย3กว่านะตอนที่ผมเรียนมานะพอจบเสร็จปริญญาตรีผมจะต้องไปสอนบัญชีพื้นฐานนะแล้วผมไปเปิดหนังสือที่ผมจะต้องสอนเด็กอ่ะมันมีหัวข้อสมการบัญชีผมนึกไม่ออกว่าสมการบัญชีคืออะไรผมต้องกลับไปอ่านหนังสือแล้วเพื่อจะได้รู้ว่าสมการบัญชีคืออะไรเพื่อไปสอนเด็กบางทีไอ้สิ่งที่แบบว่ามันง่ายๆขั้นเบสิกที่เราเริ่มเรียนกันเนี่ย มันก็มีความสำคัญกับการเรียน ในระดับที่สูงด้วยนะอย่างผมเนี่ยผมเรียนในระดับสูงจนลืมมันไปแล้วพอจะมาสอนเด็กก็ต้องเข้าสู่เรื่องของสมการบัญชีดังนั้นใครที่เรียนบัญชีจะต้องแม่นในเรื่องสมการบัญชีคือถือว่าเป็นสิ่งที่นักบัญชีทุกคนจะต้องผ่านตามาหมด สมการบัญชีคืออะไรสมการก็คือเนี่ยสูตรของมัน สูตรของสมการบัญชีก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนแล้วความหมายของมันก็เหมือนกับการเอาสินทรัพย์ลบหนี้สินก็คือทุนนั่นเองเนี่ยไอ้คำว่าสินทรัพย์ที่มันก็คือบัญชีทุนใช่ไหม
ครับ
คือมันกลับไปกลับมานะคือตอนนี้คุณเข้าใจว่าการที่จะหาทุนคือเอาสินทรัพย์ลบหนี้สินคือทุนแต่ไอ้สมการบัญชีเนี่ยเวลาตั้งต้นสมการบัญชีมันจะเขียนอย่างเงี้ยสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกกับทุนแต่มันความหมายเดียวกันนั่นแหละมันกลับเครื่องหมายเท่านั้นเอง แล้วถ้าเกิดเขาพูดถึงสมการบัญชีคุณต้องใช้ตรงนี้นะถ้าเกิดใครก็ตามมาถามคุณว่าสมการบัญชีคืออะไรคุณตอบเลยสมการบัญชีก็คือการเอา เนี่ยสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินหนี้สินกับทุนบวกกันเท่ากับสินทรัพย์
สินทรัพย์เท่ากับ
A ก็คือ asset ตัวย่อของ asset คือสินทรัพย์ L คือ liability ก็คือหนี้สินทุนก็คือเนี่ย owner equity เนี่ยตัวย่อคือ OE เวลาที่เขาเรียนกันเขาก็จะใช้คำภาษาอังกฤษกันอย่างนี้ก็ได้บางที่นะอาจารย์เขาบอกเลยสมการบัญชีคือ A เท่ากับ L บวก OE อย่างเงี้ยเขาจะใช้คำนี้กันดังนั้นการที่คุณจะหาสมการบัญชีก็เนี่ยจำสูตรนี้ไว้สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกกับทุน แล้วมันมีประโยชน์อะไรกับเรา มันมีประโยชน์ในการหาคำตอบบางตัวเลขเช่น บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ทุน เราเอาสินทรัพย์ลบหนี้สินก็กลายเป็นทุนได้อะไรประมาณนี้ สมการบัญชีก็เป็นประโยชน์ในการหาตัวเลขบางกลุ่มเพราะว่าตอนนี้เรากำลังอธิบายบัญชีอยู่3กลุ่มนะฮะสินทรัพย์หนี้สินและทุน ดังนั้นไอ้สินทรัพย์หนี้สินและทุนเนี่ยมันเป็นสมการระหว่างกันเมื่อมันเป็นสมการระหว่างกันแปลว่าเราสามารถแทนค่าเพื่อหาบางกลุ่มได้แม้โจทย์ไม่ได้บอกมาแล้วก็ในการทำงานจริง เราก็มักจะใช้หลักการตรงนี้อยู่เสมอเลยในการหาตัวเลขบางตัวเลขในการปฏิบัติที่หาตัวเลขไม่ลงตัวอะไรประมาณนี้นะฮะก็ต้องใช้สมการตรงนี้ด้วย สนใจบริการของเราติดต่อได้ที่เบอร์ 0970091656 หรือ LINEID @yellowtraining ครับ